การเมืองเก่าและการเมืองใหม่เป็นคำพูดที่ใช้ในบางครั้ง เพื่ออธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสังคม ซึ่งอาจมีหลายแง่มุมในการใช้คำคำนี้ อย่างไรก็ตาม ความหมายของทั้งสองคำนี้ อาจเปลี่ยนแปลงไปตามที่ใช้ในบริบทและสภาพสังคม ของแต่ละประเทศหรือที่แต่ละคนอาศัยอยู่ การเมืองเก่า Traditional Politics การเมืองเก่าหมายถึง ระบบการเมืองที่มีลักษณะแบบเดิมๆ หรือที่ส่วนใหญ่เป็นไปตามวิธีการ และกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่เนิ่นนาน อาจเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิทธิและอำนาจของกฎหมาย และการบริหารจัดการของรัฐ มักใช้การเมืองที่แบ่งแยกอำนาจ ระหว่างที่บ้านกับที่รัฐบาล หรืออำนาจที่แบ่งระหว่างกลุ่ม หรือฐานะของประชาชน ส่วนการเมืองใหม่ New Politics การเมืองใหม่ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในระบบการเมือง และการสร้างพลังใหม่ในการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และการบริหารจัดการของรัฐ เน้นการสร้างความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการตัดสินใจทางการเมือง การเมืองใหม่ อาจเน้นการใช้เทคโนโลยีและสื่อสาร เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการเมือง และการสร้างเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ความเปลี่ยนแปลงของการเมืองเก่า ไปสู่การเมืองใหม่เกิดขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลง ทางเทคโนโลยี สังคม และเศรษฐกิจทำให้มีความต้องการในการเปลี่ยนแปลง และปรับตัวให้เข้ากับสภาพการใหม่ เพื่อให้ระบบการเมืองมีความทันสมัย และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ในยุคปัจจุบัน